ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ เดินสายพระเครื่องนะครับ เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ วันนี้ก็มีพระมาให้ พี่ๆได้ รับชมกันอยู่ไม่เยอะมากนะครับ วันนี้ก็ได้มาพอสมควรเหมือนกัน ก็จะมีเนี่ยครับ หลวงพ่อเงินปิดตามั่งตะกรุดมั่งนะครับ ครับ ไปดูองค์แรกเลยครับ นี่ครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ เนื้อเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่พี่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็แอดไลน์กันได้เลยนะครับ ครับ มาองค์ที่สองกันต่อเลยนะครับ นี่ครับ เป็นพระกิ่งนะครับ ดิดน้ำมนต์ครับ นี่ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ ครับ พี่ท่านใดสนใจก็แอดไลน์หรือว่าโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ครับ ไปดูองค์ที่สามกันเลยครับ เป็นสมเด็จนะครับ นี่ สวยๆนะครับ นี่ครับ ครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ต่อไปครับ องค์ที่สี่ครับ เป็นนางพญานะครับ นี่ เนื้อเก่าๆเลยนะพี่ นี่ ครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับครับไปองค์ต่อไปกันเลยครับ นี่นี่เป็น ท้าวเวสสุวรรณครับนี่เลี่ยมทองเลยนะครับตรงนี้ ทองไมคอนนะครับ นี่ ท้าวเวสนะครับ นี่ฮะ ดูให้ชอบนะครับพี่ๆถ้าชอบแล้วก็แอดไลน์ติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับ นี่นะครับ องค์ที่หกนะครับเป็นปิดตานะครับ นี่ปิดตา ไม่รู้ของวัดไหนนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ ไปเร็วๆเลยนะครับ นี่ครับตะกรุดนะครับ ถักเชือกนะครับ นี่ ใครชอบสายเหนียวนะครับนี่มาได้เลยครับ <coughs> ต่อไปกันเลยนะครับ นี่ครับปิดตายันยุ่งครับ ได้มาองค์เดียวนะครับวันนี้ นี่ครับ สวยนะครับตรงนี้ กล้องมันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับเปลี่ยนกล้องมาใหม่ นะครับ ทีนะ นี่นี่นะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ ต่อไปกันเลยครับนี่ หลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณครับ นะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้นะครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับพี่ๆนี่หรือไม่ก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับคลิกกันเข้ามาได้นะครับ ครับต่อไปกันเลยครับเป็นหลวงพ่อโสธรครับ นี่หลวงพ่อโสธรนะครับ เรื่องรถลา แคล้วคลาดปลอดภัยนี่ครับตรงองค์นี้เลยครับนี่ นี่ครับ สวยนะครับเนี่ยจมูกโด่งๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับนี่ต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อขวัญนะครับนี่ หลวงพ่อขวัญนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ สวยนะครับตรงนี้ สนใจก็คลิกลิงก์กันเข้ามาได้เลยครับใต้ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ต่อไปเลยนะครับ หลวงปู่ทวดครับนี่ นี่ครับ เก่าๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจก็คลิกลิงก์กันเข้ามาได้เลยครับนี่ครับเก่าๆสวยๆเก็บสะสมนะครับเอาไว้ให้ลูกให้หลานครับนี่ต่อไปเลยนะครับเป็นสมเด็จครับ องค์นี้ก็สวยนะครับเนี่ย นี่ครับ ด้านหลังครับ กล้องมันอาจจะไม่ค่อยแจ่มนะพี่ผมเปลี่ยนกล้องมาใหม่ครับกล้องเก่า กล้องเก่าหายนะครับนี่ สงสัยต้องซื้อกล้องใหม่ครับ ไม่ค่อยชัดนะครับกล้อง แต่สวยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่ครับนี่ก็เป็นองค์ต่อไปนะครับเป็นนางพญาเหมือนกันครับ นี่ นี่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ ครับ ไปดูองค์ต่อไปกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่หลวงพ่อเดิมนะครับเก่าๆนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ สวยนะครับ นะครับ ดูให้ชอบนะครับ ต่อไปกันเลยครับ นี่ครับ หลวงปู่ทิมนะครับ อืมจมูกโด่งๆนะครับ หนังสือคมกริบเลยครับ นี่ครับ ครับไปองค์ต่อไปกันเลยครับ เป็นองค์สุดท้ายนะครับพี่ๆถ้าพี่ท่านใดสนใจก็เนี่ยแหละครับโทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นไลน์นะครับนี่ครับองค์สุดท้ายครับเป็นซุ้มกอนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆหรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับโทรเข้ามาได้เลยครับ โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ นี่ครับจบแล้วครับสำหรับ อี พี ที่สองนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็กดติดตามไว้ได้เลยครับเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับพี่ๆนี่ครับ ครับขอบคุณนะครับต่อไปก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับฝากพี่ๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับผมครับ